Run.
เพื่อนนักปั่นทุกคนนะครับผมทั้งทาง YouTube และ Facebook ครับผม วันนี้เราเดินทางมา อี พี สาม แล้วนะเพื่อนๆถือทุนมาหนึ่งร้อยบาทนะกับเก๋าโชว์โรม่าครับทุนหนึ่งร้อยบาท เริ่มที่เบ็ด เอ่อ เจ็ดสิบห้าเก่าๆเลยได้ปะ <laughs> ล้อเล่นนะเพื่อนๆ เจ็ดสิบห้าไม่ได้หรอก กดครั้งเดียวหายนี้จบเลย ยังเก๋าไม่พอนะขอสัก สามสิบละกัน ไป มาชมกันวันนี้ก่อนอื่นก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทั้งช่องทาง YouTube และ Facebook นะ ดอกแรกสามสิบบาทแค่สิบบาท ผม ดันไปก่อน เหลือห้าสิบบาทยังพอไหวเนาะเผื่อไม่มาเราก็จะได้ลดเบ็ดเนาะ นั่นไง ลดเลยครับผม แต่ตังค์หมดตังค์หมด เดี๋ยวเก๋าไม่ออกนะ สวยครับปัดสี่สองไล่ ขออภัยบ้างนะครับผมเพื่อนๆถ้าสมมติว่าสล็อตมันหมุนช้าหรือว่ามันปั่นช้าเนาะผมก็ขออภัยนะในทางเทคนิคครับผม เนี่ย รู้สึกว่าหมุนช้านะหมุนนานผมจะเล่นในช่วงเวลาที่คนเล่นเยอะไงครับผม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เหลือสี่สิบห้าบาทว่ะเฮ้ยผมขอยัดโชว์หน่อยสิ ไม่ได้ก็ ปิดคลิปไปอย่างน้อยก็เอาหนึ่งร้อยมาโชว์เพื่อนๆละ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยทำไมหนึ่งร้อยแปดสิบเลยวะ เฮ้ยปาดสี่ต่อว่ะ เฮ้ยสองร้อยเลยนะเพื่อนๆเอ้า นึกว่าไม่ต่อแล้ว เฮ้ยสามร้อยหกสิบ เฮ้ยต่อว่ะเฮ้ย free spin เลยว่ะ โอ้โหสามร้อยเก้าสิบเลยนะเพื่อนๆ เอ้า ยังต่ออีกโอ้โห เฮ้ย สี่ร้อยแปดสิบเลยนะ โอ้โห ผมคาดหวังแค่มันฟันครั้งเดียวนะ คือได้สิบห้าบาทหรือฟันสองครั้งก็ได้สามสิบอะไรอย่างนี้นะ โอ้ผมไม่คิดเลยนะว่า จะยัดดอกสุดท้ายแล้วมาสัก สี่ร้อยเลยนะ โอ้โหจะห้าร้อยแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้อยู่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะโอ้โห ไอ้เหี้ยดอกสุดท้ายเลยว่ะ โอ้โหเพื่อนๆที่ติดตามอยู่น่าจะเข้าใจนะครับผม ว่ามันเป็นสไตล์การเล่นในเฉพาะ อี พี ของเก๋าโชโรมาเท่านั้นนะปกติผมไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ผมแนะนำเพื่อนๆนะไม่ให้ทำตามครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมหรือรับชมด้วยความบันเทิงนะเพื่อนๆโอ้โห ดอกสุดท้าย ต้องลุยต่ออ่ะ ไม่รู้นะ โอ้มันมาขนาดนี้แล้วเนาะเพื่อนๆ โอ้โห ปาดเท่าทุนอะ ปาดเท่าทุนมีอยู่สองอย่างนะผมไม่ดันก็ลด แต่วันนี้ผมจะดันโชว์เพื่อนๆเลยครับผมโอ้โหศูนย์บาทเราก็แตะมาแล้วเราไม่กลัวนะ อือหือ ไม่มาว่ะ เอาดิ หมดก็จะลงให้เพื่อนๆดูโอ้โหได้ช็อตศูนย์บาทนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อือหือ ไม่ต่อว่ะหกสิบบาทแค่ครั้งเดียว ต้องดันแล้วแหละเพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่เข้ากับเก๋าโชโรมานะ อือหือ ต่อไหมแจกัน เฮ้ยมาว่า ได้อยู่นะได้อยู่นะ อืม ไม่ต่อ ผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ที่ผมพาไปช้าๆเพราะว่า ผมเล่นเบ็ดเกินทุนตัวเองนะ ผมเล่นเบ็ดเกินตัว เพราะว่าผมจะเล่นในเฉพาะเก๋าโชโรมาเท่านั้นนะ ตอนนี้เงินลดเหลือ สองร้อยห้าสิบแล้วนะผมกดเบ็ดลง โอ้โหเสียดายวายข้างหลังว่ะ โอ้โห ปาดเท่าทุนอีกแล้วเบ็ดสี่สิบห้า อืมสับสนนะเพื่อนๆ ไป ยัดเลย อื้อหือไม่มา ใจหายเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห อืม คลิปสั้นแน่ๆเลย คลิปสั้นแล้วเสีย <laughs> หกสิบบาทครับผม มาชมสิ อืม เหมือนจะปาดคอมโบเดียวนะ เออ จริงๆด้วยนะ ลดก่อน ลดก่อน อืม ปาดองุ่นห้าครับ โลต่อไหม อ้าว ลุ้นโล่ขวานมาซะงั้น โอ้โห โล่มา โอ้โห อืม ทำไมมันไม่ปาดโล่วะ ถ้าปาดโล่นี้ เฮ้ย มงกุฎมาแล้วว่ะ ปาดมงกุฎแล้วนะ มีกำลังใจแล้วนะครับผม เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเลยนะ ถ้ามันปาดตัวทหารหรือว่า ปาดไอ้มงกุฎนะเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะได้นะ โอเค ไม่ต่อ เป็นอะไรไม่รู้นะครับผม เป็นทุกรอบอะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมรู้สึกว่า มันต้องมาสิวะ เฮ้ย แจกันมาดิ อื้อหือ ไม่ปาดต่อว่ะ ต้องขยับเบ็ดแล้วเพื่อนๆ ขอไปที่หกสิบดู สักครั้งสักครั้ง ไม่มา เอ่อ ดันไปอีกที มา หมดก็หมดสิ อืม ไม่ต่อมั้ง จริงด้วย เออ อีกสักรอบ ดูสิ มันจะมาเปล่า เหลือเจ็ดสิบแล้วนะ เดี๋ยวผมคงต้องได้ลดเบ็ด แล้วก็ เฮ้ย ปาดว่ะ โอเค โอเค น่าจะลดเบ็ดที่ เฮ้ย อะไรวะ สองคอมโบ ว่าไง เฮ้ย ต่อว่ะ สามว่ะ free spin ไหม เฮ้ย กำลังจะบอกว่าลด bet นะ ยังนึกอะไรไม่ออกเลยเมื่อกี้นี่ เฮ้ย สองร้อยเลยนะ เพื่อนๆ สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะ ตอนนี้ สองร้อยเก้าสิบห้า ผมขอลุยต่อเลย โอ้ กำลังจะบอกว่าลด bet นะ กำลังจะคิดอยู่ว่าจะเล่นอะไร เฮ้ย เฮ้ย ก็ปาดโล่ต่อสิ เฮ้ย โล่ห้านะ เพื่อนๆ โอ้โห bet เจ็ดสิบห้านะครับผม โอ้ ดอกนี้ สี่ร้อยเลย เฮ้ย มาว่า สี่ร้อยกับ ข้างนอกเรามีสองร้อยยี่สิบบาทนะหกร้อยยี่สิบนะเพื่อนๆโอ้โห มาเดี๋ยวผมขอถอยเบ็ด ดูเชิงก่อนนะเพราะว่าโล่ห้ามาแบบนี้ผม ผมกลัวมันดูดอะ นั่นไงปรับเบ็ดมาก็ยังดูดเดี๋ยวขอยัดเจ็ดสิบห้าบาทเลยเพื่อนๆมาไม่มาผมขอตัดอยู่ที่ห้าร้อยแล้วกันผมกลัวไม่มีทุนทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ โอ้โหเกือบ Bonus แล้วนะเกือบเซอร์ไพรส์แล้วโอ้โห ขอบคุณที่รับชมครับผมเพื่อนๆห้าร้อยถ้วนๆนี้ก็ถือว่าโอเคนะเราถือทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทเอง เอ่อทำอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ